แนะนำตัวทั้งคู่เลยฮะ
ตัวเล็กมากเลย
ขนลุกเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไม
คิดแล้ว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 เมื่อกี้
ป๊อปนะคะ ธนารัตน์ชัยยะดวงศรี อาชีพนักแสดงบนเรืออีเทิร์นครูซ ราชินีอ่าวไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โอ้
เลเชอร์นะครับอายุ35ปีธุรกิจส่วนตัวครับขอบคุณค่ะ
แล้วทั้งคู่ไปคบกันได้ยังไงไป
โอ้ไปเจอกันยังไงเจอกันบนเรือหรือคุณ
จีบกันยังไง
ไม่ใช่ค่ะ
ว่ายน้ำไป แล้วเห็นเห็นพอดี
ตลาดนัดสวนรถไฟร้านเหล้าอะค่ะ
อ้าว ไม่เกี่ยวกับงานโชว์อะไรเขาเลย
ไม่เกี่ยว
ไปนั่งดิ้งนี่ไปเที่ยวนี่ก็ไปเที่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
เขาไม่ดื่มครับ
เหรอ
เชื่อมากับเพื่อนเขาก็มากับสาวประเภทสองกลุ่มหนึ่งอะไร
อ่า ฮะ
ก็คือเพื่อนเขาแก๊งเขา
อย่างนี้ ใช่ครับ แต่เราดื่มไงทีนี้ปุ๊บเพื่อนเขาก็ไปนั่งกับผู้ชายแล้วก็เหลือเขาคนเดียวไว้ที่โต๊ะ
แล้วยังไงอะ
เราก็เห็นเราก็แบบก็คงจะเมาแล้วมั้งพี่หอม
แล้ว
คือหน้ามืดหรืออะไรก็ไม่รู้อะ
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเดินแบบเดินถือแก้วเหล้าอะไรเงี้ยไปชนแก้วบอกว่าเธอชนแก้วเราหน่อยสิชื่ออะไรเขาบอกชื่อป๊อปค่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าคุยกันสักพักหนึ่งก็เลยขอไลน์กัน
อ่า
วันนั้นนี่เขาแต่งตัวแบบนี้เลยไหมฮะ
เขาแต่งยังไงเขาไม่ได้แต่งอย่างนี้ใช่ไหม
แบบไหนแบบไหน
ไม่ใช่ค่ะ
วันนั้นคุณแต่งตัวยังไงคุณป๊อป
อ๋อธรรมดาธรรมดา
วันนั้นแต่งตัว คือโดยป๊อปเองจะชอบเป็นลักษณะหวานๆอ่ะเราก็แต่งชุดเป็นผู้หญิงทั่วไปหวานๆนี่แหละค่ะแต่อาจจะด้วยบรรยากาศที่แบบ
อ๋อ
มันเป็นร้านเหล้าแล้ว
แล้วหน้าเราเนี่ย
อ่า
ทีนี้
หน้าเราลงสีนี้เลยไหม
ไม่ค่ะอันนี้คือชุดทำงาน
อ๋อ
อันนี้คือสำหรับ
นี่คือเบาๆ
ใช
โชว์โดยเฉพาะ
สำหรับ
่
แบบ
โชว์
ชุดทำงานชุดโชว์ค่ะ
นี้ ต้องโดนแสงโดนอะไรต่างๆ
ใช่แล้วก็ต้องมีสีสันหน่อยแต่คือตอนนั้นก็คือปกติค่ะ
แต่ target เราไม่น่าจะมาทางคุณเรเชอร์แน่นอนใช่ไหมฮะถูกไหม
ใช่แล้วคุณเลเชอร์เอาจริงไซส์ตัวเล็กกว่าเราเยอะมาก
ใช่ target เราคือไม่ใช่เลยสาวประเภทสองเลือกคนแบบนี้
แล้วทำไมคุณให้ไลน์เขาไป
อ๋อ
ตอนนั้นก็มันเหมือนอะไรมาโดนใจคล้ายๆกับว่าอ่ะโอเคไหนๆก็แบบเขากล้ามาขอขนาดนี้อ่ะเราก็ ให้ไลน์ไปหน่อยก็แล้วกันเผื่อเขาอาจจะแบบ อยากจะคุยกับเราหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วยังไงพอได้ไลน์ไปคุณกลับไปทักเขาเลยไหม
ไม่ทักค่ะเพราะไม่ชอบแบบอย่างเงี้ย
ก็ใช่มันไม่น่าใช่ไง
มันก็คือมันไม่ได้
พอส่างเมาแล้วยังไง
ก็ไม่ทักไงพี่ ไม่ทักไงก็ไม่ทักไงก็คือ
อาจจะสั่งเมา
ก็น่าจะห่างหายกันไป
หายไป2 วัน
อ๋อ
ไม่ก็คือกากาหายเลยอ่ะก็คือไม่เอาเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะเว้ยมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ด้วยสรีระเขาแล้วก็เราด้วยคือสไตล์เราจะ
อ๋อ
ใช่
แบบแนวชอบผู้หญิงแบบเปรี้ยวๆหรืออะไรอย่างนี้มาตลอดอะไรเงี้ย
อ๋อ ขอโทษนะฮะคือคุณเรเชอร์เนี่ยก็มาแก๊งเพื่อนแบบว่าสาวหล่อ
ใช่
คุณป๊อปก็มากับแก๊งเพื่อนสาว
สาวสอง
เพราะฉะนั้นเพื่อนก็ไม่สนับสนุนเราอยู่แล้ว
ถูกแล้ว
ใช่ครับใช่
เพื่อนไม่สนับสนุนเลย
อ๋อทั้ง
แล้วก็
แล้วเพื่อนเราก็ไม่น่าจะสนับสนุนด้วยส่งมาอย่างนี้
คู่ ใช่ไหมฮะ
แรกๆไม่สนับสนุนนะคะแต่ว่าด้วยความที่เพื่อนเรากับเพื่อนเขาอ่ะเป็นเพื่อนกันด้วย
อ๋อ
อ้าวเป็นโลกกลม
มันเลย เป็นแบบอะไรที่แบบว่าเข้ามาพัวพันกันได้
อ๋อ
ใช่มันอยู่ตรงนี้คือแบบว่าคือเขามาขอไลน์ป๊อปอ่ะ
อ๋อ
เราไม่คุยเป็นเวลาประมาณ 2-3 วัน
ฮะ
หนูก็คิดว่าตายแล้วทำไมถึงไม่คุยแล้วประเด็นคืออยู่ตรงนี้คือเขามีไลน์กับเพื่อนเราคนที่ไปด้วย
ฮะ
แล้วทีนี้เพื่อนเรามาเล่าให้ฟังเนี่ยหญิงเธอ เขามาชวนฉันไปเนี่ยไปกินไปดื่มอีกแล้วอ่ะเธอแล้วเราก็คิดในใจเอ้าสรุปเราขอไลน์เราไปแล้วทำไมคุยกับเพื่อนเราอย่างเงี้ย
เออเราไม่โอเคนะ
มันเป็นอย่างนี้ ใช่นี่ก็เลยแบบว่าตัดสินใจ
แล้วทำไมคุยกับเพื่อนเขา
ก็คือเขาไม่ดื่มเพื่อนเขากินไงเพื่อนเขาดื่มคือง่ายๆว่าจะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนพี่ว่าวันนั้นน่ะคือที่ขอแลกไลน์กันเสร็จแล้วคือเขากลับไปก่อนแต่ว่าเพื่อนเขายังนั่งกินเหล้ากับผู้ชายแล้วเราก็นั่งกินเหล้ากับเพื่อนพอเสร็จปุ๊บผู้ชายที่นั่งกับเพื่อนเขาอะกลับไปเราก็เรียกเพื่อนเขามานั่งกับเราก็ดื่มด้วยกันแต่ไม่ได้คิดอะไรก็เลย
อ๋อ อ๋อ ก็คือ enjoy กันเฮ้ยเที่ยวด้วยกันสนุกดี
กินเหล้ากันไหมอะไรอย่างนี้
ไม่ได้หาแฟนหาเพื่อนกินเหล้า
ใช่ค่ะเพราะว่าเพื่อนในกลุ่มก็มีสาวประเภทสองคนนึงเหมือนกันคือมีคนนึงอะไรอย่างนี้
เออ เออ แล้วก็เลยชวนเพื่อนเขาเอ้ยเที่ยวไหมวันนี้ออกมาไหมอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนทางนี้บอกว่าอ้าวทำไมชวนเพื่อนฉันไม่ชวนฉันในเมื่อขอไลน์ฉันทำไงฮะคุณ
ทางนี้คิด ใช่ ถูก นี่ก็เลยตัดสินใจเลยค่ะวันนั้นคือเอาละเป็นไงเป็นไงก็ทักไปเลย
อ๋อ
ทักไปถามบอกว่านี่ขอไลน์เราแต่ทำไมคุยกับเพื่อนเรา แล้วเธอจะขอไลน์เราไปทำไมอะถ้าเกิดว่าเธอไม่คุยเดี๋ยวนี้ลบนะก็เลยบอกอย่างนี้
เสียศักดิ์ศรีเรารู้สึกเสียฟ่อร์มมาก
ใช นี่รู้สึกเสียศักดิ์ศรีคือแบบ
อืม
นี่ก็คิดว่าตายแล้วฉันก็สวยฉันก็ต้อง
ไม่ได้มันเรื่องแบบ
คนหนึ่งแหละ
ไม่ได้ พอเขาทักอย่างนี้
แล้วก็เลยตัดสินใจ พุ่งเลยค่ะ
แล้วเขายังไงคุณยังไง
ก็คุยอยู่นี่ไงก็คือตีมึนนะแบลอะ ก็คุยอยู่นี่ไงก็นิ่งก็คุยไงก็คุยก็คือคุยไปเรื่อย
หลังจากคืนนั้น
หลังจากนั้นก็คุยมาเรื่อยๆ
คุยมาเรื่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์มาเรื่อยๆ
คุยมาเรื่อยๆค่ะ คือลองเล่นๆเพราะ
คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
ใช่ส่วนหนึ่งคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่อีกส่วนหนึ่งก็เบื่อผู้หญิงแล้วอ่ะพี่
แล้วทางเราล่ะคุณป๊อป
คือทางเราทางหนูเองคิดว่าเพื่อนก็สนับสนุนแบบว่า ไหนๆก็โสดเธอคุยหน่อยก็ได้ไปเจอหน่อยก็ได้
อ่า
เราเพื่อนเราคือเชียร์เขาอยู่แล้วด้วยความที่เขาเป็นขาดื่มด้วยกันนะ
อ่า
ใช่เราก็เลยแบบว่าลองเปิดใจลองคุยดูแล้วกันเผื่อมันอาจจะใช่
อ๋อ อ๋อ นานแค่ไหนความสัมพันธ์ถึงเริ่มพัฒนาขึ้น
ประมาณเดือนค่ะ
1 เดือน
เดือนหนึ่งนี่คือแบบว่าเจอกันทุกวันเลยเลิกงานปุ๊บจะต้องแบบไปเจอกันปุ๊บตลาดนัดสวนรถไฟรัชดาไปเจอกันเสร็จปุ๊บก็ กินดื่มเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นประมาณเดือน
อ่า
ใช่แต่นี่มันจะมาแพ้ความ <coughs> ยังไงอะเราไม่เคยโดน take care
อ่า
แล้วทีเนี้ยพอเรามาเจอเขา take care บ่อยๆปริ่มสิคะทีนี้นะจะ
อ๋
ใช
ก็เลยแบบอ๋
่
อ
อตาย <laughs> ก็รู้สึกดีค่ะก็เลยรู้สึกว่า
เอ อ
ตายแล้วสงสัยใช่แล้วแหละ
แล้วทีนี้เรารู้สึกชอบเขาแล้วอยากจะคบเขาแล้วผู้ใหญ่ว่าไงบ้าง
รับไม่ได้อะตอนแรกเขาก็
ไปไม่ถูกเอ้ยจะยังไงวะหลอกลูกไว้หรืออะไรอย่างงี้
ตกจะไปไม่ถูกจะยังไงอะไรอย่างนี้ ใช่ใช่ค่ะ
น้อยใจไหม
จริงๆไม่คิดน้อยใจนะคะแต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดเขามองเรามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าในสิ่งที่เขามองเรานั้น มันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขามองเรา
เออ
อืม
นี่รู้ป่ะถ้ามีแฟนเป็นผู้หญิงแท้ผู้หญิงแท้จะเชิดใส่นะ
อ่า
แต่ถ้าเป็นสาวสองนางจะทำทุกอย่าง
อ่าอ่า
นางซื้อใจนางจะอดทนใช่ไหมสไตล์นี้
อืม
พอพ่อแม่เจอสไตล์นี้เข้าไปเฮ้ยไม่ย่อท้อ
ไม่ย่อท้อ
ตอนนี้พ่อแม่รับได้ยัง
ได้ค่ะก็คือพาไปเจอที่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็พาเราไปเจอแม่เขาที่บ้านก็คือถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคอ่ะพี่
อืม อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเขาไม่ได้ปิดกั้นแบบว่าเพศไหนอ่ะ
ไม่มีเพศแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่มีแล้วคือเพศไหนก็ตามคือมันก็คนเหมือนกันว่ะพี่
เออ
อ๋อ
ดิฉันไม่ได้ห่วงเรื่องเพศตอนนี้ดิฉันห่วงเรื่องไซส์ของพวกคุณเนี่ยแหละ
ใช่ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอก
มีปัญหาไหมฮะไซส์มีปัญหาไหม
ใช่ไซส์มีปัญหาไหม
อ๋อไม่มีปัญหาค่ะสำหรับตัวป๊อปเองคิดว่ามีปัญหา
อ๋อไม่ต้อง
เราสองคนโอเคคนอื่นไม่เกี่ยวแล้วถูกไหม
อ๋อ
ถูก
ณ
อ๋อ
ต้องค่ะ
วันนี้คบกันมากี่ปีแล้วคะ
3 ปีกว่าค่ะ จริงๆครบรอบไปเมื่อกุมภา
ฮะ
ใช่ก็ตั้งแต่กุมภาจนถึงเดือนนี้ก็อาจจะเป็นกว่า
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็เหมือนพบความสุขของตัวเองแล้วเนาะ
ใช่เหมือนเจอความสุขตัวเอง
คือเป็นได้ทุกอย่างอ่ะพี่
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
โอเค
อืม
โชว์หวานกันหน่อยดีกว่ามา1 2 3 ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
คะ
ค่ะ
นะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ